ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการชงเมนูกาแฟร้อนค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการชงเมนูกาแฟร้อนค่ะกาแฟร้อนที่เราจะชงจากเครื่องชงกาแฟ Cosmo นี่แหละค่ะเพราะว่าหลายๆท่านค่ะอยากจะเห็นวิธีการว่าเขาเนี่ย steam นมร้อนเป็นยังไงบ้างนะคะเครื่องเล็กแบบนี้เนี่ย steam นมร้อนได้ฟองนมที่เนียนดีไหมเนี่ยก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแชร์เป็นเมนูร้อนกันเลยดีกว่าค่ะว่าเวลาที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราจะชงเมนูร้อนแต่ละเมนูเราจะใช้งานเขายังไงนะคะณตอนนี้นะคะก็คือเน่ตั้งค่าน้ำร้อนที่สี่ออนค่ะตรงนี้เป็นปุ่มสามสิบวินาทีที่เราตั้งค่าไว้นะคะเดี๋ยวเมนูร้อนเราจะใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะคะปุ่มสามสิบวินาทีค่ะ
Okay.
แล้วก็เราจะได้น้ำกาแฟที่หนึ่งออนซึ่งทุกเช้าเราเช็คกันเรียบร้อยแล้วเนาะว่าตัวเครื่องบดเนี่ยเราบดด้วยเบอร์อะไรแล้วก็เวลาเท่าไหร่นะคะเช็คเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นทีนี้เนี่ยสบายแล้วค่ะเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วชงอย่างเดียวแล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเมนูร้อนเหมือนเดิมค่ะเนี่ยก็จะแชร์เป็นแบบเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้แล้วก็มอคค่าเลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยดีกว่าค่ะเราเวลาที่เราจะชงเมนูร้อนเราจะใช้บาสเกตนะคะเป็นบาสเกตหนึ่งช็อตแบบนี้นะคะนี่นะไม่ได้ใช้สองช็อตนะคะใช้หนึ่งช็อตค่ะก็ถ้าหากว่าใครมีด้ามชงด้ามเดียวก็เปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนแบบนี้เลยเนี่ยค่ะเปลี่ยนเลย แต่ทีนี้ถ้าให้สะดวกนะคะแนะนำว่าเรามีด้ามชงแบบน้ำไหลหนึ่งทางแบบนี้เพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะมันจะทำให้เราสะดวกในการใช้งานมากกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องคอยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวลูกค้าเมนูร้อนลูกค้าเมนูเย็นนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเน่ขออนุญาตนะคะคลิปนี้ขอใช้เป็นแบบด้ามชงน้ำไหลหนึ่งทางค่ะเพราะว่าเน่ว่าใส่กาแฟมันไหลสวยแล้วก็มันทำให้แบบคือครีมม่ามันไม่แตกด้วยนะคะอ่าเนี่ยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จัดการเลยเริ่มต้นที่เอสเปรสโซ่ร้อนนะคะสำหรับเอสเปรสโซ่ร้อนเดี๋ยวเราจะใช้แก้วแค่นี้เองนะคะอันนี้จะเป็นแก้วขนาด สองถึงสาม ออนค่ะก็เราจะดึงน้ำกาแฟก็คือเอสเปรสโซ่ร้อนก็คือกาแฟหนึ่งช็อตเท่านั้นเองนะคะช็อตเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตแบบนั้นเราก็จัดการใส่กาแฟเลยค่ะอันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟ iMix โอ ดี นะคะที่จัดเซตคู่กับเขาเนี่ยค่ะทีนี้เวลาที่เราจะชงเมนูร้อนเราก็กดปุ่มที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนาะเรากดปุ่มที่แบบนี้เลยค่ะรูปแก้วเดียวแบบนี้นะคะหนึ่งช็อต ไล่น้ำก่อนที่จะใส่ด้ามชงเข้าไปทุกครั้งนะคะอ่าแล้วเราก็ใส่เลยค่ะเสร็จแล้วเอาแก้วมาลองได้เลยค่ะ กดเลยนะคะอันนี้ก็คือสามสิบวินาที เห็นไหมคะใส่กาแฟ สวยงาม เรียบร้อยค่ะ ตัดเองอัตโนมัติเห็นไหมคะ อันนี้เราก็ได้มาเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนสวยๆเลยค่ะ หนึ่งแก้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ crema ลอยฟุ้งๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค เอสเปรสโซ่ร้อนเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูต่อไปก็อเมริกาโน่ร้อนค่ะ อเมริกาโน่ร้อนคืออะไรคะ กาแฟดำ เพราะฉะนั้นก็คือมีแค่น้ำร้อนแล้วก็กาแฟค่ะ ซึ่งอเมริกาโน่ร้อนหรือว่า long black เนี่ยก็คือแล้วแต่เราจะเสิร์ฟเลยนะคะ เราอยากจะเสิร์ฟแบบน้ำร้อนก่อน แล้วก็ช็อตกาแฟข้างบน หรือกาแฟก่อนน้ำร้อนข้างบนแล้วแต่เลยถนัดนะคะ แต่ว่าของเน่เนี่ยชอบเสิร์ฟแบบน้ำร้อนก่อนแล้วก็กาแฟข้างบน เพราะว่าเราจะได้เสิร์ฟไปด้วย crema ที่มันลอยสวยๆสวยๆแบบนั้นเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ ใส่กาแฟค่ะ หนึ่งช็อตเหมือนเดิมค่ะ ตั้งค่าเรียบร้อยก็กดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าพอเราตั้งค่าเครื่องบดกาแฟเรียบร้อยค่ะ การทำงานของเราง่ายเลยนะคะ ไล่น้ำ ใส่ ทีนี้นะคะ ปุ่มนี้ค่ะน้ำร้อนเราตั้งค่าไว้ที่ สี่ ออนเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ สบายๆเลยค่ะ กดเลยค่ะ นี่ เขาก็จะปล่อยน้ำร้อนมา สี่ ออน เพราะว่าแก้วอันนี้ที่เราใช้จะเป็นแก้วขนาด เจ็ด ออนนะคะ ก็คือแล้วแต่เราใช้เลยนะคะ หกถึงแปด ออนได้เลยค่ะ ไซส์ของแก้วกาแฟร้อนนะคะ อ่า พอ สี่ ออนเดี๋ยวเขาจะตัดเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็มา top หน้าด้วยกาแฟเลยค่ะ เห็นไหมง่ายไหม รอเลย สามสิบ วินาทีค่ะ ตัดอัตโนมัติเห็นไหมคะ ได้อเมริกาโน่ร้อนสวยๆมาแล้วค่ะ น่าทานเลยเนาะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของเขาน้ำร้อนก็ตั้งค่าได้นะคะ เสร็จแล้วตัวช็อตกาแฟก็ตั้งค่าได้ เมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำคาปูชิโน่ร้อนกันค่ะ สำหรับคาปูชิโน่ร้อนนะคะ ก็จะต้องมีการเตรียมนมนะคะ เพราะว่าคาปูชิโน่เป็นกาแฟที่มีนมสดแล้วก็มีฟองนมนะคะ เน้นฟองนมจะไม่ง่ายคาปูฟองนมอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเดี๋ยวแก้วกาแฟของเราเนี่ยค่ะแก้วกาแฟเนี่ยเราจะมีน้ำกาแฟที่หนึ่งออนถูกไหมคะ สามสิบมิลลิลิตร เสร็จแล้วพื้นที่ที่เหลือเนี่ยค่ะ เราจะแบ่งครึ่งนะ เป็นนมร้อนครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นฟองนมครึ่งหนึ่งอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาทำฟองนมกันแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูว่าการ steam นมของเครื่อง Cosmo เนี่ยเป็นยังไงนะคะ steam ง่ายกันขนาดไหนค่ะ ทีนี้เน่จะใช้ pitcher นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับบางทีเรามือใหม่ค่ะ pitcher แบบไซส์หกร้อยก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใส่นมสดค่ะ ไปที่ครึ่ง pitcher นะคะ หรืออยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เน่เตรียมนมกับ pitcher ไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำกาแฟเลยค่ะ หนึ่งช็อตเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ะ มา อ้าว แล้วก็แก้วกาแฟมารองเลยนะคะ กดเลยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร สามสิบ วินาที อ่ะ เราดูเช็คช็อต เช็คใส่กาแฟเรานะคะ อ่ะ โอเค ได้แล้ว เราก็มาทำฟองนมเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไล่น้ำออกก่อนทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีน้ำนะ เห็นไหมคะ ไล่ออกก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็เอา pitcher เนี่ยค่ะ มาเลยค่ะ จุ่มเลยนะคะ จุ่ม pitcher ลงไปตรงๆก่อนค่ะ พอตรงเสร็จแล้วนะคะ เอียงนิดนึงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเปิดเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเปิดแล้วเราค่อยๆดึงเขาลงมาค่ะ เนี่ยค่อยๆดึงยืดฟองลงมาเห็นไหมคะ ฟองเขาจะค่อยๆยืดขึ้นยืดขึ้นเห็นไหมนี่นะคะ ดึงตัว pitcher ต่ำลงเรื่อยๆค่ะ ให้ตัวก้าน steam นมเนี่ย ตัวปลายก้าน steam นมเขาอยู่บนผิวนมเสมอเลยนะคะ อ่า พอความร้อนของเราสัมผัสไม่ได้ค่ะ คือเราจับจนเราร้อนทนไม่ได้นะคะ เราก็ปล่อยลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมนะ ไล่นมออกด้วยนะคะ จากก้าน steam นมทุกครั้งค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เท่ากับว่าเนี่ยก็จะได้มาเป็นกาแฟแล้วก็ฟองนมเนียนๆ เห็นไหมคะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรกับฟองนมเลยนะ ยังเนียนขนาดนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เราช้อนตักฟองนมนะคะ มากั้นเขาค่ะ เราจะเอานมแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วฟองครึ่งหนึ่งค่ะ นี่ก็กั้นเลยนะคะ แล้วก็เทไปเลย เรียบร้อยค่ะ คาปูเราเน้นฟองนม เห็นดูฟองเขาเห็นไหมคะ เนียนกริบ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ฟองเยอะ อ่า นี่ก็ใส่เลย เรียบร้อยค่ะ พอเวลาที่เราใส่ฟองนมจนเต็มแก้วนะคะ ส่วนมากคาปูชิโน่เราก็จะโรยด้วยผง cinnamon หรือว่าผงโกโก้นะคะ ก็โรยเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ได้เป็นคาปูชิโน่ร้อน เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหม ง่ายเนาะ เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลาเต้ร้อนค่ะ ทีนี้ลาเต้ร้อนก็คือเราก็จะใส่กาแฟหนึ่งช็อตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่นมร้อนทำฟองนมนั่นเองค่ะ แต่ว่าฟองนมจะบางกว่าคาปูชิโน่นะคะ คือลาเต้ร้อนเราเน้นนมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้ค่ะเน่ทำเป็นลาเต้ที่เป็นแบบเราใส่เป็น flavor ไปด้วยเลยนะคะ ก็คือแถมให้เลยค่ะ ก็แล้วแต่เลยนะว่าเราอยากจะใส่เป็นอะไรวานิลาคาราเมลมะพร้าวอะไรก็แล้วแต่แบบนี้ค่ะ เน่ก็เลยมีตัวไซรัปคาราเมลมานะคะ วันนี้ใช้ของดาวินชีนะ เน่ก็เตรียมมาเรียบร้อยค่ะ เวลาที่เราทำช็อตเรียบร้อยแล้ว เราเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันทำให้เราง่ายแบบนี้เลย เราสามารถที่จะใส่ไซรัปนะคะ ลงมารอก่อนได้เลยค่ะ หนึ่งปั๊มหรือว่า เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ นี่ก็กดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เราก็คือกดใส่รอกาแฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำกาแฟค่ะ แล้วเราก็เอาถ้วยกาแฟที่เราใส่ไซรัปไว้แล้วนะคะ ใส่ไซรัปคาราเมลเนี่ยค่ะ มาลองกาแฟได้เลย อ่าดูช็อตกาแฟเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำฟองนม อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว pitcher แบบตัวเล็กนะคะ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เราจะใส่นมร้อนมาแค่ประมาณ หนึ่งร้อย นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหม มันสามารถทำพร้อมกันได้ค่ะ จริงๆแล้วนี่ อ่ะ ดูนะ เรียบร้อยง่ายไหมง่ายเนอะ อ่ะไล่นม ตอนนี้นะคะเน่ก็ได้ กาแฟคาราเมลที่อยู่ในนี้เรียบร้อยค่ะแล้วเน่ก็มีนมเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือลาเต้ก็ง่ายๆเลยค่ะเราเทลงไปเลยก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรกับฟองนมเขาเลยนะเนี่ยยังไม่ได้เคาะเคอะเลยนะเนี่ยอ่ะเทเลยแล้วกัน นี่นะคะ ไม่ได้เน้นแบบว่าเน้นลายนะคะอันนี้เทเฉยๆนะคะฟองเขาเนียนเนาะ วาดลายนะคะเอาลายง่ายๆนะคะอ่า จึ๊ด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 นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะกับลาเต้ร้อนเป็นไงง่ายเนาะต่อไปนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาทำเป็นเมนูมอคค่าร้อนกันบ้างค่ะสำหรับมอคค่าร้อนของ Oriental Coffee นะคะเราก็จะมีโกโก้ผสมค่ะที่เราจะมาผสมกับกาแฟนะคะอันนี้เป็นสูตรของเราเลยนะก็โกโก้ผสมเดี๋ยวดูในคลิปโกโก้ผสมได้นะคะเดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะอ่ะทีนี้เราก็มาทำกาแฟหนึ่งช็อตหนึ่งออนเหมือนเดิมเมนูร้อนก็คือหนึ่งช็อตหนึ่งออนอย่างนั้นเลยนะคะ ทีนี้นะคะเวลาที่เราตั้งค่าเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูมอคค่าร้อนเนี่ยจะเอา pitcher ค่ะมาลองกาแฟเลยนะคะเดี๋ยวเราดูสายกาแฟกันว่าใช่อย่างที่ทุกๆแก้วเป็นหรือเปล่า เห็นไหมคะเขาก็จะออกมาเหมือนเดิมทุกแก้วเลยนะอ่ะเรียบร้อยค่ะเราก็รอเดี๋ยวเขาตัดของเขาเองค่ะทีนี้เรามาดูส่วนผสมนะคะเน่จะมีโกโก้ผสมเนี่ยค่ะเน่จะตวงไว้ก่อนรอเลยนะคะหนึ่งออนค่ะ นี่นะอันนี้แสดงว่าคือมีความหวานเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าผสมกับนมผสมเรียบร้อยแล้วนมสดรสจืดค่ะเน่ใช้ของ เอ็ม Milk นะคะวันนี้ค่ะเราจะใส่นมสดรสจืดลงมาที่สองออนค่ะก็ตวงเลยนะคะเห็นไหมระหว่างที่เรากำลังมาตวงตวงเนี่ยค่ะกาแฟเขาก็ตัดของเขาเรียบร้อยเลยง่ายเนาะสะดวกเลยอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะกาแฟตอนนี้ส่วนผสมของเรามอคค่าร้อนก็คือกาแฟหนึ่งออนโกโก้ผสมหนึ่งออนนมสดสองออนนะคะเน่เทรวมเลยค่ะ เสร็จแล้วทำร้อนค่ะก็ใช้ตัวก้าน steam นี่แหละค่ะมาทำร้อนนะคะ เปิดไล่น้ำก่อนทุกครั้งเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะนี่นะคะใส่เข้าไปแล้วเราก็เปิดเลยค่ะ ก็คือจับก้น pitcher เอาแค่แบบว่าร้อนนะคะ ร้อนเราทนไม่ได้เราก็ปิดได้เลยค่ะ ง่ายอ่ะดูดิเนียนกิ๊บเลย อ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเทใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรด้วยนะคะเนี่ย เนียนๆเลยสวยๆเลย แล้วเราก็อาจจะโรยด้วยผงโกโก้นะคะนี่ เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็ถ้ายังสวยไม่พอนะคะ เราก็ นี่วาดลายเขานิดนึงก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เราต้องเสิร์ฟแบบไม่ธรรมดาค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นมอคค่าร้อนค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ ห้า เมนูร้อนของเรานะคะ ที่เราทำมาจากเครื่องชงกาแฟ Cosmo เนี่ยแหละค่ะ ก็คือง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ ก็ถ้ายังไงแล้วเนี่ยคนที่ใช้เครื่องชงกาแฟ Cosmo อยู่ค่ะ ก็ไปลองทำกันดูได้เลยนะคะ กับ ห้า เมนูง่ายๆ เมนูร้อนอย่างเงี้ยค่ะ เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่านะคะ ถ้าทำแล้วมีคำถามหรือสงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะคะ คอมเมนต์ที่ข้างล่างได้เลยค่ะ อยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวนี้จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ มาแชร์ให้นะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับวิธีการชง ห้า เมนูกาแฟสดร้อนนะคะ ด้วยเครื่องชงกาแฟเซตนี้เลยค่ะ Cosmo กับตัวเครื่องบดกาแฟ iMix โอ ดี นะคะ เป็นชุดที่เรียกว่าสำหรับร้านกาแฟเริ่มต้นง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ